ห้า เครื่องดื่มที่ควรไม่ควรดื่มก่อนนอน หากเราจะนอนไม่หลับจริงๆ ต่อให้นับแกะไปกี่ร้อยตัวก็อาจจะไม่ช่วยอ่านหนังสือก็แล้ว ดูซีรีส์ก็แล้ว ก็ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปกันใหญ่ คุณอาจจะลืมไปว่าสาเหตุที่ทำให้คุณนอนไม่หลับมีอะไรบ้าง เครียดสะสมเพิ่งนอนไปเมื่อตอนหัวค่ำหรืออาจจะเพราะอาหารที่ทานไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยเฉพาะเครื่องดื่มก่อนนอนที่ส่งผลต่อระบบการนอนของคุณมากกว่าที่คุณคิด มีเครื่องดื่มบางชนิดที่ดื่มแล้วจะช่วยให้หลับสบาย หลับง่ายขึ้นแต่ก็มีเครื่องดื่มอีกหลายชนิดที่ควรหลีกเลี่ยงเช่นกัน เครื่องดื่มที่ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น หนึ่งจุดนม นมมีทริปโตเฟนเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยสังเคราะห์ฮอร์โมนเมลาโทนินช่วยให้เราผ่อนคลาย ลดความตึงเครียด นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นดังนั้นหากตอนเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่เคยส่งเข้านอนด้วยนมอุ่นๆหนึ่งแก้ว ถือว่าเป็นเรื่องดีสุดๆเลยสามารถเลือกดื่มได้ทั้งนมวัวและนมถั่วเหลืองตามใจชอบเลยทิปโคลอนเลือกเป็นนมอุ่นจะรู้สึกผ่อนคลายหลับสบายกว่านมเย็นควรเลือกนมจืดเพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มน้ำตาลให้กับร่างกายโดยไม่จำเป็นก่อนนอนและควรแปรงฟันหลังดื่มนมด้วย สองจุดชาคาโมไมล์แม้จะเห็นว่าเป็นชาแต่ก็เป็นชาที่ออกฤทธิ์คล้ายยาระงับประสาทและช่วยผ่อนคลายจิตใจให้รู้สึกสบายและนอนหลับง่ายขึ้นได้เป็นผลมาจากสารต้านอนุมูลอิสระแฟลโวนอยด์อะพิจีนินที่อยู่ในชานั่นเองอ่านต่อมากกว่ามากกว่าชาคาโมไมล์ชาเพื่อสุขภาพกับประโยชน์ห้าข้อที่ไม่ควรพลาด สามจุดสมูทตี้จากผักผลไม้แมกนีเซียมสูงเพราะแมกนีเซียมมีส่วนช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆของร่างกายดังนั้นหากได้ทานสมูทตี้หรือเครื่องดื่มที่รวมผักผลไม้ที่มีแมกนีเซียมปั่นรวมกันทานในช่วงก่อนนอนนอกจากจะช่วยให้นอนหลับสบายแล้วตื่นเช้ามารับรองว่าระบบขับถ่ายก็ต้องดีตามไปด้วยแน่นอนทิฟโคลอนอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงเช่นผักปวยเล้งเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันควินัวกล้วยและถั่วต่างๆเครื่องดื่มที่ไม่ควรดื่มก่อนเข้านอน สี่จุดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนชากาแฟน้ำอัดลมช็อกโกแลตโกโก้เครื่องดื่มเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนผสมของคาเฟอีนที่ช่วยให้ตื่นตัวดังนั้นเราก็ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ก่อนนอนถ้าจะให้ดีคือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิดอย่างน้อยหกชั่วโมงก่อนนอนจะดีที่สุด ห้าจุดเครื่องดื่มน้ำตาลสูงนอกจากร่างกายจะไม่ต้องการเครื่องดื่มที่ให้พลังงานอะไรมากมายก่อนนอนแล้วเครื่องดื่มน้ำตาลสูงยังมีความเสี่ยงที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงรบกวนการผ่อนคลายของร่างกายระหว่างนอนได้เครื่องดื่มน้ำตาลสูงนอกจากจะมีน้ำอัดลมแล้วยังรวมไปถึงน้ำผลไม้ต่างๆอีกด้วยนอกจากอาหารที่เราทานก่อนนอนการออกกำลังกายปรับสภาพบรรยากาศในห้องนอนทำสมาธิ ยังช่วยให้เรานอนหลับสนิท นอนหลับง่ายมากขึ้นได้ แต่หากใครมีปัญหานอนไม่หลับขั้นรุนแรง ควรพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง และหาทางแก้ไขอย่างถูกต้องค่ะ อ่านต่อมากกว่ามากกว่า เก้า เทคนิค ช่วยให้นอนหลับเพียงพอ ลดเสี่ยงโรค ขอขอบคุณ ข้อมูล colon Global News ภาพ colon อีท็อก